สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับของวันพฤหัสนะครับ ของวันพฤหัสครับจะซูมเป็นชัดๆขึ้นครับนิเคอินะครับ เป็นชุด2ตัวบนนะครับผมจะใช้เลขชุด3เป็นหลักนะครับเช้ากับบ่ายนะถ้าเช้าเข้าก็ไม่ต้องตามบ่ายนะถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ ถ้าเช้าหลุดก็ตามบ่ายต่อนะครับ นิเคอิเมื่อวานเข้านะครับ เมื่อวานเข้านะครับผมจะใช้เลขชุดทั้ง3เลขชุด3คือตัดแค่2ตัวคือ96นะครับ96บวก24คือถึง20นะครับแล้วก็96ลบ24คือ72นะครับใช้72ถึง20นะครับท่านใดที่จะรูดน้อยกว่านี้ตัวก็ได้นะครับแต่ว่า มันก็มีโอกาสจะหลุดนะครับแล้วก็หรือจะตัดเลขบางเลขออก ที่มันออกมาแล้วอะไรทิ้งบ้างก็ได้ครับ2-3ตัวหรืออะไรก็ตามอัธยาศัยนะครับหรือว่าท่านใด จะลองใช้เลขชุดอื่นดูก็ได้นะครับในแต่ละวันนะครับ แต่ผมจะใช้เลขชุดที่3เป็นหลักนะครับเพราะว่าเลขชุดที่3ผิดน้อยสุดนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ถ้าเช้าเข้าถือว่าได้กำไรก็คือหยุดนะครับบ่ายไม่ต้องตามต่อนะครับถ้าเช้าหลุดก็คือตามบ่ายต่อนะครับ เลข96นะครับเดี๋ยวมาดูผลนี้คือวันอีกกันอีกทีหนึ่งวันพฤหัสนะครับ